น้องเบนรู้ไหมครับว่าการฝึกการทรงตัวในท่านั่งและก็ท่ายืนเนี่ยสำหรับผู้ป่วยที่เป็นสโตรกแล้วมันสำคัญมากเลยนะครับโดยเฉพาะท่านั่งแล้วก็ท่ายืนเนี่ยครับถ้าสมมติว่าผู้ป่วยสามารถนั่งทรงตัวได้นะครับผู้ป่วยก็จะทำกิจกรรมหลายๆอย่างในท่านั่งได้ไม่ว่าจะนั่งรับประทานอาหารนั่งอ่านหนังสือก็ได้เหมือนกันส่วนท่ายืนนะครับอันนี้สำคัญมากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าคนไข้ก็จะสามารถเดินไปเข้าห้องน้ำเองได้อาบน้ำได้
ดังนั้นถ้าการที่คนไข้ยืนดีก็จะสามารถทำให้คนไข้เดินได้มั่นคง แล้วก็เดินได้ดีมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การฝึกการทรงตัวในท่านั่งและท่ายืนเนี้ยค่ะในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองของเราเนี้ยมันเหมาะกับผู้ป่วยแบบไหนบ้างอะคะพี่สุวัฒน์
อ่า อันนี้นะครับสำคัญนิดนึงนะครับถ้าสมมติว่าจะไปฝึกญาติหรือว่าผู้สูงอายุที่บ้านนะครับต้องเป็นผู้ป่วยที่ค่อนข้างจะแข็งแรงสามารถคุมแขนขาข้างที่อ่อนแรงได้ดีระดับหนึ่งนะครับไม่เช่นนั้นนะครับถ้าสมมติว่าเรายังไม่สามารถควบคุมคนไข้อยู่นะครับคนไข้ควบคุมแขนขาไม่ค่อยได้การทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่ดีมากๆแล้วคนไข้ก็จะล้มง่ายมากๆเลยครับ
ต้องระวังดีๆนะคะ เพราะการฝึกแบบนี้เสี่ยงล้มได้ง่ายนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ
อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มการฝึกกันเลยไหมคะพี่สุวัฒน์
ไปเลยครับ ครับเดี๋ยวจะมาสาธิตการฝึกการทรงตัวให้ผู้ป่วยฝึกนั่งกันนะครับอันดับแรกนะครับเราจะเริ่มจากการฝึกให้คนไข้นั่งทรงตัวนิ่งๆนะครับที่สำคัญนะครับต้องให้ผู้ป่วยนะครับทิ้งน้ำหนักไว้ตรงกลางลำตัวนะครับถ้าทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้ามากไปคนไข้ก็จะก้มตัวถ้าทิ้งน้ำหนักตัวไปทางด้านหลังมากไปคนไข้ก็จะหงายตัวนะครับอันดับแรกนะครับให้คนไข้พยายามทิ้งน้ำหนักตัวควบคุมลำตัวให้อยู่กลางลำตัวนะครับเพื่อที่จะนั่งทรงตัวได้อยู่แล้วก็มั่นคงนะครับทีนี้พอคนไข้สามารถนั่งนิ่งๆได้ดีพอสมควรระดับหนึ่งนะครับก็ให้คนไข้นะครับขยับศีรษะนะครับหมุนซ้ายขวานะครับคุณเบนนะครับให้หันหน้าซ้ายขวานะครับช้าๆนะครับหันมาทางซ้ายก่อน หันไปข้างขวานะ กลับมาหน้าตรงครับทีนี้เงยหน้าขึ้น ก้มศีรษะนิดนึงโอเคหันหน้าตรงครับทีนี้ถ้านั่งทรงตัวท่านั่งสามารถนั่งทรงตัวขยับหัวศีรษะได้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นการให้แรงนะครับในทุกทิศทางเพื่อที่ให้คนไข้นะครับสามารถเกร็งตัวนั่งทรงตัวได้อยู่นะครับ ตัวอย่างนะครับให้แรงผลักไปด้านหน้านะครับเกร็งไว้เกร็งไว้อย่าให้ผลักล้มนะครับ โอเค เกร็งไว้นะครับอย่าให้ดึง อย่าให้ดึงออกดึงกลับมาได้นะ ดีครับดี ทีนี้ เดี๋ยวจะผลักไปทางด้านซ้ายนะครับเกร็งไว้ครับดี อ่า ปึ๊บข้างขวานะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะผลักหมุนให้หมุนตัวนะพยายามอย่าอย่าหมุนตามนะครับเกร็งต้านไว้โอ้ดีครับ ในกรณีนี้คนไข้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่ถ้าคนไข้จริงๆนะครับอาจจะผลักนิดเดียวก็อาจจะล้มได้นะครับถ้าเอาไปฝึกจริงนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับ อยู่คุณเป็นลองยกแขนขึ้นนะครับขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้ ถ้าคนไข้สามารถยกแขนได้ เอื้อมซ้ายเอื้อมขวาได้นะครับแสดงว่าคนไข้นั่งทรงตัวค่อนข้างดีแล้วทีนี้เราจะมาฝึกให้คนไข้นะครับถ่ายน้ำหนักตัวออกจากแกนกลางลำตัวเพื่อที่จะฝึกการนั่งทรงตัวที่ยากขึ้นไปอีกนะครับ ให้คนไข้นะครับประสานมือกันนะครับแล้วก็เอื้อมแตะไม้เท้านะครับคือประสานมือกันนะครับจับมือกันไว้นะครับอย่าให้หลุดมือนะอย่าให้ร่วงนะครับแล้วก็ใช้มือนะครับเอื้อมแตะไม้เท้านะครับ ใช่ อีกทีครับ โอเค สามารถทำได้นะครับให้คนไข้ทำซ้ำๆสิบครั้งยี่สิบครั้งได้นะครับเพื่อที่คนไข้จะได้คุ้นชินแล้วก็ทำได้ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนทิศทางได้นะครับซ้ายขวาหน้าหลังหน้านะครับรอบนี้มาทางด้านซ้ายหน่อยนะครับ พยายามประคองคนไข้นิดนึงนะครับโดยเฉพาะข้างที่อ่อนแรงนะครับคนไข้อาจจะล้มมาทางด้านนี้ได้นะครับ ใช่โอเค เรียบร้อยครับอันนี้คือการฝึกผู้ป่วยในท่านั่งนะครับฝึกให้ลงน้ำหนักไว้แกนกลางลำตัวนะครับเพื่อที่จะนั่งทรงตัวได้อยู่แล้วก็ฝึกถ่ายน้ำหนักออกจากแกนกลางลำตัวนะครับเพื่อที่จะฝึกการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการฝึกการทรงตัวในท่ายืนกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเริ่มการฝึกกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณสุวรรณนะคะ เดี๋ยวจับไม้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนนะคะ มาหนึ่ง สอง สาม อึ๊บ ยืนไว้ ยืนไว้ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ การยืนทรงตัวนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ผู้ป่วยส่วนมากจะยืนถ่ายน้ำหนักไปข้างที่อ่อนแรงนะคะ พยายามให้ผู้ป่วยนะคะ ถ่ายน้ำหนักมาขาข้างอ่อนแรงบ้าง อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยนะคะ พยายามออกแรงเกร็งเข่าข้างอ่อนแรงนะคะ ให้เหยียดขึ้น ใช่ โดยที่เข่าไม่แอ่นเกินไปนะคะ ให้เหยียดพอประมาณนะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ดูนะคะว่าการลงน้ำหนักขณะยืนนะคะ คนไข้เป็นยังไง ยืนลงน้ำหนักสองข้างได้เท่ากันไหมค่ะ ถ้ายืนลงน้ำหนักสองข้างได้เท่ากันนะคะ ก็ อ่า ก็จะดีมากค่ะ เพื่อป้องกันการล้มด้วยเนาะโอเค ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรายืนการลงน้ำหนักทั้งสองข้างที่ขาแล้วนะคะ เราจะมายืนดูนะคะว่าแนวศีรษะ หัวไหล่ สะโพก เข่า และข้อเท้าตรงกันไหมนะคะ พยายามให้คนไข้นะคะ ยืนเป็นแนวตรงอย่างนี้เนาะ โดยถ้าคนไข้ถ้าเราไปพูดนะคะ คนไข้ก็อาจจะไม่เข้าใจ เราอาจจะมีไกด์เป็นกระจกนะคะ ให้ผู้ป่วยส่องขณะที่ยืนได้นะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปรับการยืนทรงตัวของตนเองให้ตรงมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มการฝึกกันเลยค่ะขั้นแรกจะเป็นการฝึกยืนทรงตัวขณะอยู่นิ่งนะคะ ขั้นแรกนะคะ เริ่มง่ายๆเลยค่ะ ให้ผู้ป่วยฝึกถ่ายน้ำหนักมาลงขาทีละข้างนะคะ เริ่มจากถ่ายน้ำหนักมาขาข้างอ่อนแรง อ่าพยายามเกร็งเข่าไว้นะคะ คุณสุวัฒน์เก่งมากค่ะอ่าแล้วก็กลับไปอ่าอีกทีนึงค่ะ ขณะที่ถ่ายมาข้างอ่อนแรงอาจจะให้ค้างไว้สิบวิได้นะคะ แล้วกลับไป ดีค่ะ ก็เราจะทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งได้นะคะ ตามที่คนไข้ไหวเนาะค่ะ เมื่อกี้เราฝึกการยืนถ่ายน้ำหนักสองข้างแล้วนะคะ สังเกตว่าคนไข้สามารถลงน้ำหนักที่ขาสองข้างได้มั่นคงแล้วเนาะ จากนั้นเราจะเริ่มการเริ่มมีการขยับเคลื่อนไหวลำตัวนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกให้คุณสุวัฒน์นะคะ หันศีรษะมาทางซ้าย อ่ะแล้วก็กลับไปทางขวาค่ะ อ่ากลับมาหน้าตรง จากนั้นนะคะ เงยหน้าขึ้นข้างบน นี่ค่ะ แล้วคราวนี้ก็ก้มหน้ามา อ่าหันมองหน้าตรงค่ะ อ่าถ้าคนไข้ทำได้ดีนะคะ เราก็จะเพิ่มความยากขึ้นโดยการมีการเคลื่อนไหวของลำตัวเนาะ คราวนี้ให้คุณสุวัฒน์หันมาทางดิฉันค่ะ อ่า ดีค่ะ อ่ะกลับมาตรงค่ะ อ่า คราวนี้อีกด้านหนึ่ง โอเคค่ะ แต่ละท่านะคะสามารถทำการฝึก สิบถึงยี่สิบ ครั้งได้เนาะคะ ถ้าคนไข้สามารถทำได้โดยที่ไม่มีการเสี่ยงล้มนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มมีการต้านแรงกันนะคะ อ่าถ้าคนไข้ยังทรงตัวเองยังไม่ได้นะคะ ก็ให้จับไม้ไว้ก่อนเนาะ แต่ถ้าคนไข้เก่งแล้วนะคะ เราสามารถให้คนไข้ปล่อยไม้ได้นะคะ ในคนไข้คนนี้เก่งพอประมาณแล้วนะคะ ลองให้ปล่อยไม้ดูค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณสุวัฒน์เดี๋ยวดิฉันจะทำการออกแรงต้านผลักไปในทิศทางต่างๆ ให้คุณสุวัฒน์ทรงตัวไว้ทำลำตัวให้อยู่นิ่งไว้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเริ่มออกแรงผลักไปทางด้านหลังนะคะ ให้คุณสุวัฒน์นะคะ อ่าดันตัวไปทางด้านหน้านะ อ่าต้องให้แรงต้านที่พอดีนะคะสองมาอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวต่อไปดิฉันนะคะ จะออกแรงผลักไปทางด้านหน้านะคะ อึ๊บ อ่าดีค่ะ มา อ่าลำตัวและศีรษะอยู่นิ่งไว้นะคะ มองไปข้างหน้านะคะ ให้ใช้แรงลำตัวอย่างเดียว โอเคค่ะพรต่อต่อไปดันไปทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เริ่มจากไปทางด้านซ้ายก่อน อึ๊บทรงตัวไว้ ดีค่ะอ่าต่อไปเป็นทางด้านขวานะ โอเค นอกจากดันไปสี่ทิศทางแล้วนะคะ เราสามารถทำการบิดหมุนลำตัวได้ให้ทรงตัวอยู่นิ่งมากขึ้นนะคะอ่าต้านไว้ อ่ะคราวนี้เราจะหมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ โอเคค่ะ ถ้าต่อไปหลังจากที่เราฝึกถ่ายน้ำหนักก็จะเป็นการเริ่มมีการขยับระยางของแขนนะคะ เพื่อให้ได้ฝึกความทรงตัวได้เก่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นต้องให้คนไข้ลองปล่อยมือดูนะคะอ่าลองปล่อยมือจากไม้ ค่อยๆนะคะ ขณะปล่อยมือเราก็ช่วยประคองไปด้วยนะคะค่ะขั้นแรกอาจจะลองปล่อยมือแล้วก็ยืนค้างไว้สัก สามสิบ วิถึง หกสิบ วินาทีก่อนนะคะ ดูว่าการยืนทรงตัวเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็ค่อยๆลดแรงช่วยลงนะคะ ถ้าผู้ป่วยยืนทรงตัวได้โอเค ขณะที่ปล่อยมือ เราถึงจะเริ่มมีการขยับของแขนกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ให้คุณสุวัฒน์ยกแขนขึ้น อ่า ดีค่ะ ต่อไปกางแขนค่ะ กางแขนออกด้านข้าง อ่า ต่อไปนะคะ ชกไปด้านหน้าค่ะ อืม โอเคค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำการฝึกการยกแขนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พบว่าผู้ป่วยมีการทรงตัวที่ดีนะคะ ไม่เสี่ยงล้มนะคะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มความยากขึ้นนะคะ โดยให้ผู้ป่วยมีการเอื้อมแขนไปในทิศทางต่างๆ ที่จะทำให้น้ำหนักนะคะ ออกนอกแกนกลางลำตัวมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวให้คุณสุวรรณนะคะ เอาแขนข้างแข็งแรงมาช่วยประคองแขนข้างอ่อนแรงไว้ อ่ะ ประสานมือกันไว้ค่ะ อ่า ในขณะที่ฝึกนะคะ เราต้องคอยจับที่เข็มขัดทางด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวให้คุณสุวรรณนะคะ เอื้อมแขนมาแตะทางด้านหน้า เดี๋ยวให้ไกด์เป็นมือของดิฉันเองนะคะ มา เอื้อมแขนมา กลับมา โอเค อีกทีนึงลองดู โอเค ให้ฝึกนะคะ ถ้ามันใกล้ไปนะคะ ก็สามารถเพิ่ม อ่า เพิ่มความไกลได้นะคะ อ่า ลองดูอีกทีนึงค่ะ ไกลขึ้น โอเค เราอาจจะเปลี่ยนทิศทางต่างๆได้ อ่า มาทางนี้บ้าง อ่ะ อันนี้ไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวเราลด ลด ลดทิศทางลง โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะน้องเบนถ้าสมมติว่าเราเราฝึกอย่างเงี้ยมันมีข้อควรระวังหรือว่าข้อห้ามอะไรไหมครับ
อ่า ข้อห้ามก็ควรระวังนะคะ ขณะฝึกก็คือคนไข้นะคะ ต้องมีความดันที่เป็นปกติดีนะคะแล้วก็ไม่มีอาการเวียนหัวหน้ามืดขณะการฝึกนะคะโดยถ้ามีการเหล่านี้ให้พักก่อนที่จะเริ่มการฝึกใหม่เนาะ
อืมครับ อือฮึ อืมครับ
และข้อที่สำคัญมากๆก็คือระวังเรื่องการล้มนั่นเองค่ะพี่สุวัฒน์
อ๋อครับสำหรับสุดท้ายนะครับครั้งหน้าจะเป็นคลิปคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับรอติดตามกันในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้จากพวกเรา The Senizens Stroke Rehab กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ